คาถาที่พูดปุ๊บนะคะ สมองเนี่ยจะจดจำแล้วก็ตื่นตัวมากๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฝ้ายนะคะ กับซีรีส์ How to Hack Your Brain รู้งี้เรียนเก่งไปนานแล้ว อยู่กันที่ อี พี สี่ แล้วนะคะ จาก อี พี สาม ครูทิ้งท้ายไว้ว่าวันนี้จะมาในแนวไสยศาสตร์นะคะ จะมาแจกคาถาที่พูดปุ๊บนะคะ สมองเนี่ยจะจดจำแล้วก็ตื่นตัวมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาฟังการทดลองจากมหาวิทยาลัยลอนดอนกันก่อนนะคะ เขาทำการทดลองโดยให้อาสาสมัครเนี่ยบอกว่าให้จำสิ่งนี้นะอ่าแล้วเขาบอกกับกลุ่มการทดลองสองกลุ่มไม่เหมือนกันนะคะ กลุ่มแรกเขาบอกว่าอ่ะท่องไปนะ เดี๋ยวจะให้ไปสอบอ่านี่คือกลุ่มแรก ส่วนกลุ่มที่สองเขาบอกว่าอ่ะท่องไปนะ แต่เดี๋ยวจะให้ไปสอนคนอื่นอ่าทีนี้พอถึงตอนสอบนะคะ ก็ทั้งสองกลุ่มก็ได้สอบเหมือนกัน แม้ว่ากลุ่มที่จะต้องบอกที่บอกไปว่าเดี๋ยวพาไปสอนคนอื่นนะ ถึงแม้จะไม่ได้สอนจริงๆ รู้ไหมคะว่าผลคะแนนออกมา ลองทายซิติ๊กตักติ๊กตักกลุ่มที่โดนพูดว่ารีบจำนะ เดี๋ยวต้องเอาไปสอนคนอื่นเนี่ย คะแนนดีกว่าอีกกลุ่มอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าจากการทดลองขนาดเขายังไม่ได้เอาไปสอนจริงๆนะ แค่คิดนะคะว่าจะต้องเอาไปสอนคนอื่นเนี่ยอุ้ยมันก็จะมีเหมือนมีแรงฮึดมีอะไรต่างๆ เพราะอะไรนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงของครูเลยนะคะ ขอแชร์นะ ว่ามันได้ผลจริงๆ เวลาที่ครูฝ้ายสอนคอร์สต่างๆ พวกนี้นะคะอ่าก่อนที่ครูจะไปสอนครูก็ต้องอ่านเนื้อหา เออเราต้องไปสอนคนอื่นเราก็ต้องลำดับต้องเข้าใจนะคะ ต้องทะลุปุโป่ง สอนยังไงให้คนอื่นเข้าใจ ดังนั้นมันเหมือนเพิ่มอีก step หนึ่งของสมองเข้าไปนะคะ เออ การที่เราเข้าใจอะไรเท่านั้นนะคะ มันถึงจะไปอธิบายคนอื่น ฟังแล้วเขารู้เรื่องถูกไหมคะ และที่สำคัญนะคะ การสอนเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเราเข้าใจเนื้อหานั้นดีแค่ไหนนะคะ เรามีจุดบกพร่องอะไรหรือเปล่าในเนื้อหานั้นๆ ทีเนี้ยเวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรนะคะ ให้คิดในใจไว้เสมอว่าต้องเรียนรู้ไปจนระดับที่สามารถไปอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ค่ะ รับรองว่าสมองเนี่ยมันพร้อมจะแบบมีไฟวางระบบเรียบเรียงทุกอย่างให้แบบดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ ครูจะมาบอกวิธีการเปิดสวิตช์ความตั้งใจ ต่อให้คนที่ขี้เกียจที่สุดในโลกก็สามารถเปิดสวิตช์ความตั้งใจนี้ได้นะคะ เดี๋ยวติดตามใน อี พี ถัดไปนะคะ ถ้าชอบซีรีส์นี้นะคะ กดไลค์แล้วอยากให้เพื่อนๆมาฟังด้วยก็กดแชร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย